ปฏิเสธไม่ได้นะครับว่าในโลกแห่งการทำงานและการทำธุรกิจ ทักษะการสร้างปฏิสัมพันธ์มีความสำคัญเป็นอย่างมาก เป็นทักษะที่จะช่วยเปิดโลกกว้าง เปิดโอกาสใหม่ๆให้กับตัวเราเอง ให้กับธุรกิจของเราได้ไปเจอกับประตูบานใหม่ๆที่นำไปสู่เรื่องที่ยิ่งใหญ่มากขึ้นในอาชีพการงานได้ครับ เนื้อหาในวันนี้ครับผมได้นำมาจาก Session The Art of Networking ครับ พัฒนาทักษะการสร้างปฏิสัมพันธ์เพื่อการเติบโตในหน้าที่การงาน โดยพี่เล้ง ศิริวัฒน์ วงศ์จารุกรครับ ประธานกรรมการบริหาร MFEC โดยพี่เล้งนะครับได้แบ่งออกเป็น เจ็ด เรื่องสำคัญดังต่อไปนี้เลยครับ
Mission to the Moon Podcast.
คุณผู้ชมคิดว่าทักษะอะไรเป็นทักษะสำคัญในการทำให้เราประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานบ้างครับ เชื่อว่าคำตอบของใครหลายๆคนก็คงจะแตกต่างกันออกไปนะครับ บางก็อาจจะตอบว่าทักษะความกระหายที่อยากจะเรียนรู้แบบไม่มีที่สิ้นสุดเรียนรู้อยู่ตลอดเวลา บางก็คงจะตอบว่าเป็นทักษะของความเป็นผู้นำ leadership ซึ่งแน่นอนครับทักษะเหล่านี้มีความสำคัญต่อความสำเร็จของเราก็จริงครับแต่ก็ถือเป็นส่วนหนึ่งเท่านั้นครับ เพราะยังมีอีกทักษะหนึ่งที่เราไม่ควรจะมองข้าม ผมกำลังพูดถึงทักษะในการสร้างปฏิสัมพันธ์หรือ Networking นั่นเองครับ ปฏิเสธไม่ได้นะครับว่าในโลกแห่งการทำงานและการทำธุรกิจ ทักษะการสร้างปฏิสัมพันธ์มีความสำคัญเป็นอย่างมาก เพราะเป็นทักษะที่จะช่วยเปิดโลกกว้าง เปิดโอกาสใหม่ๆให้กับตัวเราเอง ให้กับธุรกิจของเราได้ไปเจอกับประตูบานใหม่ๆที่นำไปสู่เรื่องที่ยิ่งใหญ่มากขึ้นในอาชีพการงานได้ครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความรู้เองก็ดี แนวคิดเองก็ดี หรือแม้แต่ศักยภาพรวมถึงกัลยาณมิตร ความสัมพันธ์ดีๆที่จะเกิดขึ้น ถ้าหากว่าเรามีทักษะในการสร้างปฏิสัมพันธ์ที่ดีครับ ซึ่งสิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นตัวการสำคัญที่จะช่วยผลักดันเราไปสู่ความสำเร็จในอาชีพครับ เมื่อกล่าวเบื้องต้นมาแบบนี้แล้วครับ ทุกคนก็คงอยากจะรู้ว่าแล้วทักษะการสร้าง Networking สร้างปฏิสัมพันธ์ต้องทำอย่างไรกันบ้าง เนื้อหาในวันนี้ครับผมได้นำมาจาก Session The Art of Networking ครับ พัฒนาทักษะการสร้างปฏิสัมพันธ์เพื่อการเติบโตในหน้าที่การงาน โดยพี่เล้ง ศิริวัฒน์ วงศ์จารุกรครับ ประธานกรรมการบริหาร MFEC ซึ่งพี่เล้งได้ให้เกียรติเรามาพูดในงาน Mission to the Moon Forum สองพันยี่สิบสาม ครับ โดยพี่เล้งนะครับได้แบ่งออกเป็น เจ็ด เรื่องสำคัญดังต่อไปนี้เลยครับ เรื่องแรกครับ คนที่เก่งที่สุดกับคนที่ประสบความสำเร็จที่สุด เป็นคนคนละกลุ่มกัน น่าสนใจมากครับ พี่เล้งบอกว่าความเก่งจะช่วยให้เราประสบความสำเร็จแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ สิ่งแวดล้อมที่เราไปอยู่ถูกที่ถูกทางตั้งหากครับ ที่เป็นตัวผลักดันให้เราประสบความสำเร็จอย่างแท้จริง ซึ่งมีการวิจัยจากคณะวิศวกรรมศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยครับค้นพบข้อมูลที่น่าสนใจว่าคนที่เรียนเก่งที่สุดกับคนที่ประสบความสำเร็จที่สุดเป็นกลุ่มคนคนละกลุ่มกันด้วยครับ บางคนนะครับมีคุณวุฒิที่ดีสามารถไปสู่เรื่องของความสำเร็จได้ แต่กับบางคนก็มีเรื่องของวัยวุฒิมีประสบการณ์ก็ไปสู่ความสำเร็จได้เช่นกันคำตอบของโจทย์เรื่องของความสำเร็จไม่ได้มีตายตัวเสียทีเดียว และคนที่มีพื้นฐานครอบครัวที่ร่ำรวยที่สุดเองเราคงจะถามคำถามเนาะว่าเขาจะมีโอกาสสำเร็จมากกว่าคนอื่นหรือไม่ แต่จริงๆแล้วครับจากผลวิจัยตัวเดียวกันก็บอกว่าคนที่ร่ำรวยมากกว่าก็ไม่ได้หมายความว่าเป็นคนที่จะประสบความสำเร็จที่สุด ซึ่งเรื่องเหล่านี้ก็เป็นเรื่องคนละกลุ่มกัน หมายความว่าความสำเร็จไม่ได้อยู่ที่ความฉลาด การเรียนสูงหรือพื้นฐานครอบครัว ทุกคนคงจะตั้งคำถามไปพร้อมๆกันแล้วนะครับว่าแล้วมันอยู่ที่อะไรกันแน่ ซึ่งพี่เล้งได้อธิบายเริ่มต้นไว้ว่า
สมมุติเราสองคนนะครับ จบที่เดียวกัน เกรดเท่ากันเป๊ะเลย
อืม
สองคนนี้ไปทำงานที่เดียวกันด้วยคำถามคือสิบปีให้หลังสองคนจะเท่ากันหรือไม่
อืม
ไม่เท่า
ไม่เท่า
สมมุตินะครับ คุณเก่งเกียรตินิยมเหรียญทอง
ครับ
ผมจบมาคาบเส้น แล้วออกไปทำงานในสังคม อีกสิบปีให้หลังจำเป็นไหมที่คนเก่งจะต้องเหนือกับผมเสมอ ไม่จำเป็น
แล้วอะไรคือสิ่งที่ทำให้คนสองคนแตกต่างกัน สิ่งนั้นคือเรื่องในวันนี้เลยครับ Networking ซึ่งเมื่อพูดถึงคำว่า Networking บางคนก็อาจจะคิดไปในเชิงลบนะครับว่ามันเป็นสิ่งที่ไม่ดีหรือเปล่า เพราะมองว่ามันเป็นเรื่องของเส้นสายหรือไม่ แต่จริงๆแล้วครับ เส้นสายจะมีความเกี่ยวข้องกับผลประโยชน์โดยตรง แต่ Network คือสิ่งที่อยู่รอบตัว ยกตัวอย่างเช่นนะครับ เพื่อน คู่ค้า ลูกน้อง เพื่อนร่วมงาน และหัวหน้า ซึ่ง Network ที่ก่อให้เกิดผลประโยชน์ มันก็เป็นแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นครับ โดยทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับ ก็จะเห็นได้เลยว่าในเรื่องของการเรียนนะครับ ก็ไม่สามารถที่จะวัดได้ชัดเจนว่ายิ่งเรียนสูงก็อาจจะสำเร็จมากกว่า ในเรื่องของฐานะที่มีอยู่แต่เดิมก็ไม่ได้เป็นตัวการันตีว่าเราจะสำเร็จมากกว่า แต่ส่วนสำคัญที่แท้จริงคือสภาพแวดล้อม Network ที่เรามีตลอดระยะเวลาที่เราทำงานอยู่ต่างหากเป็นสิ่งที่จะสามารถนำเราไปสู่โอกาสใหม่ๆได้ และอาจจะแซงหน้าคนที่เรียนจบมาพร้อมๆกันก็เป็นได้ครับ ต่อมาครับในข้อที่สองครับ Network ที่ไม่ดีอาจทำให้เราเสียเวลาช่วงหนึ่งของชีวิตไปครับบางทีครับความทุกข์ของเรา แปดสิบเปอร์เซ็นต์ มันเกิดจาก Network รอบข้างที่ไม่ดี ข้อนี้ผมเห็นด้วยเลยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยการมีคนรอบข้างที่ดีจึงเป็นสิ่งจำเป็นนี่ก็ยิ่งเห็นด้วยขึ้นไปอีกครับ Network มีทั้งที่ดีและไม่ดีนะครับโดย Network ที่ดีทำให้เราเนี่ยจะสามารถเดินทางไปสู่ความสำเร็จในเส้นทางที่ถูกต้องได้เช่นถ้าเราทำธุรกิจแล้วมีลูกน้องเก่งๆครับหรือมีลูกค้าดีๆสุดท้ายมันก็จะทำให้ธุรกิจของเราเดินหน้าต่อไปได้นะครับแต่ในทางกลับกันครับ Network ที่ไม่ดีอาจทำให้เราเสียเวลาช่วงหนึ่งของชีวิตไปมากๆเลยแหละครับเหมือนคำที่เราเคยได้ยินนะครับว่าอยู่กับคนแบบไหนเราก็จะกลายเป็นคนแบบนั้น สภาพแวดล้อมก็จะทำให้เราเนี่ยรู้สึกซึมซับกับพฤติกรรมที่อยู่รอบตัวเราซึ่งตรงกับงานวิจัยของคณะวิศวกรรมศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยอีกครั้งหนึ่งนะครับที่ได้ข้อสรุปว่า quality of your success equal quality of your network ครับ คุณภาพของความสำเร็จที่เกิดขึ้นมาจากคุณภาพของสิ่งแวดล้อมที่เรามีรอบตัวครับถ้าเราสามารถสร้างคุณภาพของคนที่อยู่รอบตัวได้เราก็จะประสบความสำเร็จในทุกๆด้านที่เราต้องการที่จะไปครับ ข้อต่อมาครับข้อที่สามครับพี่เล้งนะครับได้สรุปว่า Network ที่มีคุณภาพจะมีความสมดุลระหว่างการเป็นผู้ให้และการเป็นผู้รับ ทุกคนจะมีจังหวะชีวิตที่เป็นคนให้บ้างและเป็นคนรับบ้างนะครับสมดุลกันไปแบบนี้ถ้าคนรอบข้างมีแต่คนรับหมดเราก็แย่ครับในขณะเดียวกันถ้าเรารับจากคนอื่นหมดเลยและไม่ได้เป็นคนให้เลยเราเองก็จะไม่ใช่ network ที่ดีของเขาเช่นกันนะครับ ทักษะการสร้างปฏิสัมพันธ์ถือเป็นทักษะสำคัญอันดับต้นๆเพราะถ้าเราอยู่ในทางที่ถูกที่ควรก็จะทำให้เรามีความสุขครับอาจทำให้ธุรกิจของคุณเติบโตและมีความยั่งยืนแต่ถ้าเราอยู่ในวงความสัมพันธ์ที่ผิดๆนะครับหรือว่าอยู่ท่ามกลางวงที่ทำให้เราเกิดกิเลสตัณหาอยู่ตลอดเวลาเนี่ยเช่นมองไปทางซ้ายก็เจอคนที่ยอมตายแต่ไม่ยอมเสียเปรียบอันนี้ยกตัวอย่างนะครับมองไปทางขวาก็เจอคนที่เอาเปรียบไม่คิดชีวิตอะไรแบบนี้ก็จะทำให้เรานะครับ มีแนวโน้มว่าเราก็ต้องพยายามเอาตัวรอดนะครับจากสถานการณ์ต่างๆที่มันทั้งทุลักทุเลแล้วก็พาให้เราเนี่ยไปสู่จุดที่มันอาจจะ รู้สึกชีวิตวุ่นวายมากขึ้นนั่นเองนะครับ ในทางกลับกันถ้าเรามี network ที่ดีและมีความสมเหตุสมผลก็จะทำให้เราเติบโตไปในทิศทางที่ดีมากขึ้นครับรวมถึงความเครียดก็อาจจะน้อยลงถ้าเปรียบเทียบกับตัวอย่างก่อนหน้าที่เป็น network ที่ไม่ดีครับก็อย่างเช่นเราก็อาจจะไม่โลภเกินไป ไม่ต้องการมากเกินไป และรู้สึกว่าบางอย่างก็ไม่ได้มาเพื่อเป็นของเรา แต่เราก็รู้จักที่จะเลือก quality มากกว่า quantity นั่นเองครับ เพราะฉะนั้นแล้วถ้าพูดถึงในมุมมองของการทำธุรกิจ Network ก็คือสิ่งที่สำคัญในอันดับหนึ่งเช่นกันนะครับ ซึ่งพี่เล้งก็ได้เล่าต่อครับว่า
Network ที่มีคุณภาพอ่ะจะเป็น network ที่สมดุล ทุกคนจะมีบางจังหวะที่เป็นที่เป็นคนที่ take บางจังหวะที่เป็นคนที่ give
อืม
ถ้ารอบข้างเราเนี่ยมีแต่คน take เราหมดเนี่ยเราก็เป็นลม
อา <chuckles> ครับ
ถ้าเราเอ่อไป take คนอื่นหมดไม่ give เลยเนี่ยเราก็อยู่ไม่ได้ เพราะฉะนั้นมันต้องสมดุลกันนะระหว่าง
อืม
balance ของ give กับ take ของการทำธุรกิจ
และการมีทักษะของความเป็นผู้ให้และผู้รับต้องเกิดขึ้นตลอดชีวิตของการทำงานของการใช้ชีวิตของคุณ เพื่อให้คุณสามารถสร้าง network ที่สมดุลได้ตลอดชีวิตครับข้อที่สี่ครับพี่เล้งบอกว่าทักษะสำคัญในการสร้างสายสัมพันธ์หรือว่าสร้าง network ครับคือความสามารถในการแยกระหว่างคนดีและคนไม่ดีออกจากกันได้ครับผมชอบมากข้อนี้ซึ่งถามว่าเราจะแยกคนดีกับคนไม่ดีออกจากกันได้อย่างไรแน่นอนมันเป็นเรื่องของวิจารณญาณส่วนบุคคลนะครับเกิดจากการอ่านการสังเกตการดูและเราต้องค่อยๆฝึกไปเรื่อยๆเพื่อให้เราเนี่ยพอมองแวบเดียวก็รู้แล้วว่าคนนี้มาดีคนนี้มาแบบหวังผลประโยชน์มาเลยมุ่งมาแต่ไกลเลยนะครับก็อาจจะมีแบบนั้นเกิดขึ้นได้บ้างนะครับถ้าเกิดว่ารู้ว่าคนนั้นไม่น่าคบก็เลี่ยงๆไปนะครับสร้าง network ที่ดีกับตัวเองดีกว่าเพราะฉะนั้นครับก็อาจจะมีคำถามต่อมาว่าเอ๊ะแล้วถ้าเกิดว่าเราอยากเป็นคนที่สร้าง network ที่ดีได้เราต้องมีทักษะในการพูดหรือว่าเข้าหาเก่งหรือไม่ครับซึ่งในมุมมองของพี่เล้งนะครับเขาบอกว่า
ผมว่าที่สำคัญที่สุดเนี่ยก็คือความสามารถในการดู เรารู้ได้ไงว่าคนคนนี้ดีหรือไม่ดี ผมเชื่อว่าเราทุกคนเนี่ยมีอัลกอริทึมของตัวเอง ในนี้ยกตัวอย่างนะครับ เข้ามาไม่มีใครรู้จักใครเลยอะเวลาเราเจอกัน เราก็จะรู้สึกว่าเราจะชอบอยากสนิทกับคนนี้ อยากรู้จักคนนู้น คนนี้เขาเดินมาหาเรา เราไม่ได้ไม่ได้อยากรู้จัก คนนี้ต่อให้ดีเราก็เฉยๆ ทุกคนมีอัลกอริทึมของตัวเอง
ซึ่งการดูคนนะครับก็เปรียบเสมือนการจิบไวน์นะครับถ้าเราอยากเป็นนักชิมไวน์เราก็ต้องดื่มเยอะๆนะครับต้องเทรนลิ้นของเราบ่อยๆก็เหมือนกับการเก็บประสบการณ์นั่นแหละครับเราก็จะเริ่มแยกออกระหว่างไวน์ราคาถูกกับไวน์ราคาแพงได้ถ้าหากว่าเราได้ชิมมันไปแล้วมากกว่าร้อยแก้วพันแก้วแน่นอนครับประสาทสัมผัสเราก็จะรวดเร็วมากขึ้นแล้วคุณก็จะแยกระหว่างคนดีและคนไม่ดีได้ ชัดเจนมากขึ้นนะครับ หลายๆท่านน่าจะมีคำถามเพิ่มเติมเข้ามาในหัวอีกแล้วนะครับว่าเอ๊ะแล้วเราจะแยกคนที่ดีกับคนที่ไม่ดีออกได้อย่างไรเมื่อเราไปอยู่ในสภาวะสังคมที่ทุกคนได้รับการศึกษาได้รับการเรียนรู้ที่พอๆกันนะครับเราก็จะเห็นได้ว่าทุกคนก็ล้วนจะดีกับเราตลอด first impression ก็ดีอยู่แล้วนะครับพี่เล้งบอกว่า
แต่ความเจ๋งก็คือว่าเราต้องแยกให้ออกระหว่างคนดี กับคนดีมาก ถ้าเราอยู่ในองค์กรเราเนี่ย แล้วเราแยกไม่ออกว่าคนนี้ดี กับคนนี้ดีมากเนี่ย ความสูญเสียก็คือคนดีมากมักจะออกไป
เขาบอกว่าให้รู้จักที่จะสังเกตดูคนแล้วก็ดูเป็นระยะยาวด้วยครับว่าเขาดีกับเราแค่ครั้งคราวหรือเปล่าดีกับเราเฉพาะเวลาที่เราเข้าไปทำดีกับเขาเข้าไปมีผลประโยชน์ร่วมกับเขาหรือไม่หรือจริงๆแล้วเขาดีกับเราเพราะว่าเขาอยากที่จะสนิทชิดเชื้อกับเราจริงๆไม่ได้หวังผลประโยชน์มีแต่สิ่งดีๆที่จะมอบให้กันเพื่อนคนนั้นควรจะรักษาให้ดีที่สุดเพราะเพื่อนคนนั้นตกอยู่ในหมวดของคำว่าคนที่ดีมากๆใน network ของคุณ ดีพอประมาณรู้จักกันได้บางมุมก็สนิทกันไว้บางมุมก็อาจจะหลีกเลี่ยงไปแต่ไม่ดีเลยก็อย่างที่รู้ครับว่าควรทำอะไร unfriend ไปเลยก็ได้ครับผมว่าจบๆไป ต่อมาข้อที่ห้าครับ Network เราจะดีหรือไม่ดีอยู่ที่จังหวะในการเข้าทำหมายความว่าเราต้องรู้จังหวะว่าจังหวะไหนจะพิชิตใจอีกฝ่ายได้นะครับนี่เป็นมุมมองที่น่าสนใจมากๆนะครับจังหวะถือเป็นสิ่งสำคัญมากซึ่งผมเห็นด้วยนะครับแต่คนเรามักจะทำกันตรงกันข้ามนะครับคือชอบยัดเยียดสิ่งที่อีกฝ่ายไม่ต้องการอยู่เสมอ นั่นหมายความว่าคุณมีความต้องการ แต่คุณก็เอาไปยัดเยียดกับคนอื่นในเวลาที่ไม่เหมาะสมไม่ดูจังหวะไม่ดูบริบทรอบข้างนะครับ นี่เป็นอีกหนึ่งสุดยอดเคล็ดวิชาเลยที่พี่เล้งได้ให้ไว้นะครับในการสร้าง Network คือคำว่าจังหวะการเข้าทำนะครับเหมือนดูฟุตบอลเลยเนาะทุกครั้งก็จะมีจังหวะการเข้าทำใช่ไหมครับเข้าทำเก่งๆหน่อยก็จะสามารถที่จะทำประตูได้บ่อยๆนะครับนั่นหมายความว่าเราก็จะมีการใช้โอกาสที่ไม่เปลืองนะครับและมีคุณภาพด้วยพี่เล้งยกตัวอย่างนะครับถ้าหากว่าเราเป็นพนักงานขายประกันชีวิตเก่งๆนะครับณจังหวะเวลาหนึ่งเราก็จะรู้ว่าจังหวะไหนที่เข้าไปคุยกับลูกค้าแล้วจะสามารถปิดการขายได้หรือสมมุติถ้าเราจีบใครเก่งๆนะครับเราก็จะรู้ว่าจังหวะไหนถึงจะพิชิตใจฝ่ายตรงข้ามได้นะครับโดยพี่เล้งก็ได้อธิบายให้เราเห็นภาพต่อไปอีกว่า
ผมยกตัวอย่างนะครับน้ำเนี่ยสมมติน้ำ ขวดละสิบบาท ถ้าหากว่า ผมไปเดินป่าหลงที่เขาใหญ่ตอนเที่ยง ออกมาโอ้โหหิวน้ำตายแล้วเจอขวดหนึ่งเนี้ย ห้าพัน ห้าพัน ผมก็ซื้อ
เพราะว่าเราไม่ไหวแล้ว
ผมกินข้าวเย็นเสร็จกินจนอิ่มเลยนะ คุณให้น้ำเปล่าผมอะ ผมยังขี้เกียจถือเลย
จังหวะการเข้าทำก็ถือเป็นสิ่งสำคัญมากนะครับแต่คนเรามักจะทำตรงกันข้ามอย่างที่ผมบอกไปเรามักจะยัดเยียดให้น้ำขวดละสิบบาทกับคนอื่นที่เพิ่งอิ่มมาแต่กับคนที่ขาดน้ำที่แม้แต่ราคา ห้าพัน บาทเขาก็ยอมจ่ายเรากลับไม่ให้ความสำคัญดังนั้นนะครับสิ่งสำคัญในการสร้าง Network คือเราต้องรู้ว่าจังหวะไหนเข้าทำแล้วจะมีประโยชน์มากที่สุดจะสามารถสร้างสัมพันธ์ได้ดีที่สุดครับการที่เราเข้าหาคนถูกจังหวะเพียงครั้งเดียวนะครับก็จะทำให้ซื้อใจคนรอบข้างแล้วสร้าง Network ที่ทรงประสิทธิภาพได้นะครับเช่นสมมติว่าพนักงานของเราในองค์กรของเราครับ ทำงานที่ผิดพลาดมาโดนลูกค้าว่าโดนลูกค้าด่ามาถ้าเราสังเกตเห็นเขาแล้วเข้าไปปลอบว่าไม่เป็นไรคนเราผิดพลาดกันได้ครับการที่เราเข้าไปในช่วงเวลาที่เขารู้สึกแย่ที่สุดแบบนี้ก็จะทำให้พนักงานคนนั้นประทับใจรู้สึกรักเจ้านายคนนี้ไปอีกนานเลยนะครับ ข้อที่หกครับสิ่งที่เราควรเลิกใช้ในการสร้าง Network คือ Social Proof หรือการให้คนอื่นมาบอกว่าคนนั้นดีนะ คนนั้นไม่ดีอะไรแบบนี้ผมว่าเลิกเลยครับวิธีที่ดีที่สุดในการดูคนคือการใช้ตาดูหูฟังสังเกตให้มากโดยใช้วิจารณญาณของตัวเองเพื่อให้เราเนี่ยไม่เกิดสิ่งที่เรียกว่า confirmation bias เคยไหมครับทุกคนเคยไหมเวลาที่เราเห็นเพื่อนใน Facebook ของเราโปรไฟล์ดูดีมากเลยครับใช้ชีวิตที่ดูมีคุณภาพไปเที่ยวต่างประเทศนะครับทำธุรกิจทุกอย่างดูดีไปหมดแต่เมื่อเจอจริงๆแล้วเขากลับไม่ได้เป็นคนเหมือนที่ present ไว้ในโลกออนไลน์ก็เป็นได้สิ่งเหล่านี้ครับมันเป็นสิ่งที่ผิวเผินมากๆเราไม่รู้จริงๆครับว่าแต่ละคนคิดอะไรกันอยู่มีนิสัยใจคอเป็นอย่างไรจนกว่าเราจะได้ไปสัมผัสเองนะครับความไม่ตรงปกนี้เองครับคือสิ่งที่เราควรจะโน้ตไว้ว่า เราอย่าเพิ่งไปรีบเชื่อใจใครมากและเราควรจะเป็นคนที่เข้าไป คิว ซี เรื่องเหล่านี้ด้วยตัวเอง แล้วถ้าเราอยู่ในสังคมที่คนส่วนใหญ่ไม่ตรงปกเช่นนี้สามารถแต่งเรื่องแต่งราวกันได้ build resume กันได้แบบนี้เราจะมีวิธีการดูคนอย่างไรนะครับผมว่าโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยหลายคนก็มักจะใช้วิธีการ social proof นะครับหรือว่าการให้คนอื่นมาบอก recommend ว่าคนนั้นดีคนนั้นไม่ดีนะครับแต่จริงๆแล้วก็วิธีที่ดีที่สุดก็คือการใช้ตาดูหูฟังสังเกตให้มากนะครับสุดท้ายแล้วเราก็จะเห็นอะไรด้วยตัวเองมากขึ้นเช่นนะครับถ้าหากว่าเราถามว่าคนนั้นเก่งไหมคนนู้นขยันหรือเปล่ามันก็จะเกิด confirmation bias ที่พยายามยืนยันความเชื่อของตัวเองว่าคนนั้นคนนี้ต้องดีแน่ๆทั้งที่ในความเป็นจริงแล้วอาจไม่เป็นเช่นนั้นก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเรื่องคนถ้าอยากมี network ที่ดีห้ามขี้เกียจเราต้องใช้เวลาศึกษาดูใจด้วยตัวเองครับ และข้อสุดท้ายครับข้อที่เจ็ดพี่เล้งบอกว่า
คนส่วนใหญ่เนี่ย default ของการมีเพื่อน มักจะเป็น yes แปลว่าเราจะเริ่มต้นด้วยใช่เป็น yes ใครอยากคบกับเราเราโอเคหมดเลยอ่ะ
แต่ถ้าเราอยากมี network ที่มีคุณภาพ เราต้องเริ่มตั้งค่าเริ่มต้นไว้เป็นการ no ไว้ก่อนนะครับ say no ไว้ก่อนและตัดสินใจคบคนที่ตรงกับ core value หรือว่าคุณค่าของเรามากกว่า สำหรับใครที่อยากเริ่มต้นสร้าง network นะครับพี่เล้งแนะนำว่าให้เราลองคิดอีกมุมดูว่าถ้าทั้งชีวิตเราทานแต่อาหารที่ไม่ดีต่อสุขภาพตลอดเช่น ติดทานหวานหรือทานโซเดียมเยอะๆนะครับแต่วันนี้เรามีเป้าหมายว่าเราอยากจะสุขภาพแข็งแรง เราต้องทำอย่างไรแน่นอนว่าเราก็ต้องเริ่มจากการเลิกทานอาหารที่ไม่ดีต่อสุขภาพถูกต้องไหมครับ หรือถ้าวันนี้เราอยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเองต้องทำอย่างไรเราก็ต้องเอากรอบที่อยู่ในหัวเราออกก่อนนะครับหรือพูดอีกอย่างหนึ่งว่าเราก็ต้อง unlearn หรือละทิ้งความรู้สึกเดิมเพื่อทำให้แก้วน้ำที่มีอยู่กลายเป็นแก้วน้ำที่ว่างเปล่า พร้อมที่จะเรียนรู้ การคบคนก็เหมือนกันครับถ้าเราอยากมีคนรอบข้างที่ดีนะครับสิ่งแรกที่เราต้องทำก็คือเลือกเพื่อนครับ บางทีเนี่ยเพื่อนเราอาจจะเยอะเกินไปโดยที่เราไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเขานับเราเป็นเพื่อนหรือเปล่าเพราะฉะนั้นการตัดสิ่งที่ไม่ใช่ทีละเล็กทีละน้อยก็เป็นการเริ่มต้นกระดุมเม็ดแรกที่ถูกต้องมากๆเลยนะครับเราค่อยๆมาพิจารณาดูว่าเพื่อนที่เรามีนั้นเป็นเพื่อนที่ตรงกับ core value ของเราหรือไม่และเราอยากจะมีเขาในชีวิตไปอีกนานๆเลยหรือเปล่าบางครั้งเนี่ยมันก็อาจจะเป็นแค่ลูกเกรงใจของเราที่เราไม่กล้าที่จะ unfriend กับคนบางคนที่หลายๆครั้งเนี่ยเราเห็นชีวิตของเขาแล้วเห็นการ พูดคุยเห็นการได้ปฏิสัมพันธ์กับเขาแล้วเรารู้สึกไม่สบายใจเลยแล้วทำไมเราต้องทนอยู่กับสิ่งเหล่านี้ด้วยนะครับผมคิดว่านี่ก็เป็นคำแนะนำที่ดีมากๆที่พี่เล้งได้ให้มานะครับรู้จักที่จะ unfriend บ้าง say no บ้างและรู้จักที่จะเลือกเพื่อนที่ตรงกับ core value ของเราจริงๆเพื่อให้เราเนี่ยมี networking ที่ดีที่สุดครับถ้าหากว่าเราอยากจะมี networking ที่ดีครับเราก็ต้องหยุดเติมสิ่งผิดๆและสิ่งที่เป็นพิษเข้ามาในชีวิตนะครับ อย่าคบทุกคนที่เข้ามาให้คบกับคนที่ตรงกับ core value ของเราอย่าเน้นปริมาณให้เน้นคุณภาพแทนเพราะการสร้าง Network ต้องสละด้วยเวลาพลังหรือแม้แต่เงินเองก็ตามเพราะฉะนั้นอย่าเอาทรัพยากรเหล่านี้ของเราไปลงทุนไว้ผิดที่นะครับ ก็หวังว่าเนื้อหาในวันนี้นะครับจะเป็นประโยชน์กับผู้ฟัง Remaster ทุกท่านนะครับ และถ้าหากว่าชื่นชอบคอนเทนต์นี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe รวมถึงกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เพื่อไม่ให้พลาดรายการต่างๆของ Mission to the Moon นะครับ ยังไงวันนี้ผมอั้ม ศุภกรลาทุกท่านไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ
Mission to the Moon Podcast.